สวัสดีครับผม มื้อนี้วันเกิดหยิงเอ๋ครับผม พาหยิงเอ๋มาซื้อเค้ก <laughs> นี่อารมณ์บ่ค่อยดีครับผม หน้าบูดอยู่ <laughs> ติดตามชมต่อไปครับ ฮอดร้านเค้กแล้วครับผม แล้วแต่เจ้าของแล้ว นี่นางกำลังเลือกเค้กครับผม ได้เค้กแล้วครับผม <laughs> นางถืออยู่ครับผม ครับผม เค้กยังก็เค้กยังนี่ เค้กมะพร้าวอ่อน กะทิสดมะพร้าวอ่อนดิ ครับผม ใบ้หวยครับผม ใบ้หวย <laughs> ขออนุญาตกลับก่อนครับผม
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. เอาเติมไว้ละ Happy birthday to you อธิษฐาน
มา มา มา
เออ ไป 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 อ่ะ ตัวเป่า เป่า เป่า
เป่า
เป่าอีก เป่าอีก เป่า อีก เป่า เอ้ย